แปลว่าการมาเป็นคริสเตียนเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับที่จะรอด แต่มันยากที่จะมาเชื่อ ทำไมมันยากที่จะมาเชื่อเพราะมันง่ายเกินกว่าที่จะเชื่อ แค่เชื่อก็รอดกูเลยไม่เชื่อ ทำไปบอกคนข้างๆพระเจ้าทำให้ท่าน ในเรื่องที่ท่านทำไม่ได้ ฟังนะครับ ดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์เราก็ทำไม่ได้ ทำไมมึงเอเมนดังขนาดนี้ ทำได้โดยพระคุณ ผมหมายถึงชีวิตก่อน อาเมน ก่อนเรามาเชื่อพระเจ้าเอาแค่ถือศีลห้าเอาไม่ต้อง227ข้อไม่ต้องนับยิวอะ613ข้อเอาแค่ศีลห้าเนี่ย ท่านก็ทำไม่ได้ ไม่ต้องเอาทำดีนะครับเอาแค่ไม่ทำชั่วท่านก็ทำไม่ได้ อาจจะดี6วันมาชั่วแป๊บหนึ่ง พระเยซูลงมาเดินบนโลกใบนี้ดำเนินชีวิตที่ท่านทำไม่ได้คือพระองค์ไม่มีบาปเลย ถ้าพระองค์มีบาปสักนิดเดียวการตายของพระองค์ไม่ใช่เครื่องบูชาที่บริสุทธิ์ พระองค์เดินบนโลกใบนี้มีเนื้อมีหนังมีเลือดโดนการ ล่อลวงเหมือนที่ท่านโดน พระองค์ถูกล่อลวงถูกยั่วยุให้โกรธพระองค์นั้นยังคงโกรธแบบชอบธรรม พระองค์เดินอยู่บนโลกใบนี้ก็เจอผู้หญิงนั่นแหละที่มาเป็นแฟนคลับพระองค์เดินตามพระองค์พระองค์ไม่ล่วงประเวณี จะบอกว่าพระองค์โกงไม่ได้ไม่ได้ครับเพราะพระองค์มีเนื้อและมีหนังเหมือนนั้นพระองค์รู้สึกเหมือนที่ท่านรู้สึกถ้าไปดึงพระเศียรของพระองค์พระองค์ร้องโอยเหมือนที่ท่านร้องโอย แต่พระองค์ทำในเรื่องที่ท่านทำไม่ได้คือพระองค์มาเดินบนโลกใบนี้โดยที่ไม่มีบาปเลย และ พระองค์ยอมพระเจ้าจนถึงขนาดไปตายบนไม้กางเขนและหลั่งเลือดเพื่อรับโทษความผิดบาปแทนท่าน เนื้อหนังพระองค์ถูกฝังไว้ในอุโมงค์แต่วิญญาณพระองค์ลงไปตกนรกแทนท่านอีก ท่านทำบาปบนโลกใบนี้ท่านจะต้องป่วยต้องเจ็บต้องจนต้องอยู่ในชีวิตที่เหมือนคนพ่ายแพ้พระองค์ยอมพ่ายแพ้สภาพนั้นทำแทนท่านเฉยเลย แล้วจิตวิญญาณนั้นที่ต้องไปตกนรกพระองค์ลงไปอยู่ในนรก3วันแล้วกลับขึ้นมาทำสิ่งที่ท่านไม่อยากทำและไม่อยากที่จะรับผลนั้นที่ท่านทำเองเฉยเลย และพระองค์กลับขึ้นมาพระองค์บอกเลยไหมครับ แค่เชื่อ ฮะลูกต้องทำอะไรบ้าง แค่เชื่อ ลูกอยากรับใช้อยากทำงานแค่วางใจในเรา แล้วจะรอดได้ยังไงอ่ะต้องทำบัญญัติไหมต้องไปคลิปไหมต้องไปทำข้าวสุนัตไหมต้องไปทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ไหมแค่เชื่อเชื่อในใครเชื่อในเรา เป็นคริสเตียนเนี่ยมันไม่ยากหรอกครับที่จะรอด แต่มันยากที่จะมาเชื่อ ทำไมมันยากที่จะมาเชื่อเพราะมันง่ายเกินกว่าที่จะเชื่อ แค่เชื่อก็รอดกูเลยไม่เชื่อ พระเจ้าดีเกินไปโอ้โหอย่างนี้พระเยซูก็เหนื่อยแย่ดิพระองค์ต้องมารับบาปด้วยคนทั้งโลกเนี่ย ง่ายไปไปผู้คริสเตียนเนี่ยเล่นง่ายไปไหมก็พระเจ้าบอกว่าก็พอให้ทำยากๆเจ้าทำไม่ได้เราเลยมาทำแทนเพื่อให้เจ้าได้ผ่านคะแนนไงเราทำเรื่องยากๆให้เจ้าไง เราลงมาทำเรื่องยาก ให้เป็นเรื่องง่าย เจ้าแค่เชื่อว่าเราทำเพื่อเจ้าแล้ว แล้วถ้าท่านเชื่อในสิ่งยากๆที่พระองค์ทำเพื่อท่านแล้ว ท่านก็รอดง่ายๆโดยไม่ต้องยาก แต่ปัญหาคือเชื่อยากเพราะว่ามันง่ายเกินไป อย่างผมพูดเรื่องความมั่งคั่งอะผมพูด จนคอหอยผมจะลงมาดิ้นอยู่ที่พื้นแล้วเนี่ย รู้ไหมว่าท่าน คือมหาเศรษฐีท่านรู้ตัวหรือยัง ท่านรู้ตัวหรือไม่ ท่านคือพอโอ้ <laughs> ผมเริ่มเข้าใจมาแล้วปากเปียกปากแฉะ ท่านเป็นพรของโลก พอพระองค์ไถ่ท่านมาท่านพ้นจากพระพิโรธท่านมีพรใครเจอหน้าท่านโชคดี ท่านแตะใครใครหายโรค ท่านอวยพรใครจำเริญจำเริญท่านไปอยู่กับบริษัทไหนบริษัทนั้นจะเจ๊งก็ไม่เจ๊งเชื่อหรือยัง ถ้าเชื่อก็รับเลย ถ้าเชื่อก็รับพระคุณอย่างเต็มขนาด ยิ่งท่านรับพระคุณชีวิตท่านก็ยิ่งบริบูรณ์ อันนี้คือพูดถึงเรื่องการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมน นี่คือจะเข้าสู่ยุคพระคุณคือพระองค์จะเสด็จกลับขึ้นสวรรค์และเทพระวิญญาณลงมาพระองค์บอกว่าอย่างไรก็ตามเราจะบอกความจริงกับพวกท่านคือการที่เราจากไปก็เพื่อประโยชน์ของใคร ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไปองค์ผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาแต่ถ้าเราไปเราจะใช้พระองค์มาหาท่าน และเมื่อพระองค์ก็คือพระวิญญาณเสด็จมาหาแล้ว พระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งเรื่องความบาป ความชอบธรรม และการพิพากษาความบาปความชอบธรรมการพิพากษาผมก็มันหมายความว่าอะไรพระวิญญาณจะช่วยอะไรเราหรอ จะเปิดเผยอะไรกับเราหรอ ข้อที่9พระองค์ขยายความว่าเรื่องความบาปนั้นคือเพราะพวกเขาไม่วางใจ หมายความว่าอะไรครับ พระวิญญาณจะลงมาเพื่อเปิดเผยเรื่องความบาปความชอบธรรมและการพิพากษา พระองค์ขยายความว่าเรื่องความบาปนั้นคือพวกเขาไม่วางใจในเรา ส่วนเรื่องความชอบธรรมนั้นคือเพราะเราไปหาพระบิดาแล้วเขาจะไม่เห็นเรา ข้อที่11คือในเรื่องการพิพากษานั้นคือเพราะผู้ครองโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว คุณรู้ไหมพระเยซูกำลังจะบอกว่าอะไรครับ พระองค์เสด็จมาแจ้งให้เรารู้ถึงเรื่องความบาป ความชอบธรรมและการพิพากษา เรื่องความบาปเดียวที่พระเจ้ากำลังพูดบาปเนี่ยที่มันบาปก็เพราะเขาไม่เชื่อครับ แปลว่าเพราะเขาไม่เชื่อ บาปเขาเลยไม่ได้รับการอภัย บาปที่หนาที่สุดไม่ใช่การไหว้รูปเคารพครับแต่บาปที่หนาที่สุดคือการไม่เชื่อพระเยซู ใครเปิดเผยพระวิญญาณ ส่วนเรื่องความชอบธรรมนั้น คือเราไปหาพระบิดาแล้วเราไม่เห็นเขาอีกพระองค์กำลังบอกว่าอะไรรู้ไหมครับความชอบธรรมเกิดขึ้นจากการเชื่อแม้กระทั่งพระองค์ไม่ได้อยู่ต่อหน้าเราพระองค์กลับไปหาพระบิดาแล้ว ความชอบธรรมก็มาจากความเชื่อในผู้ที่เรามองไม่เห็นอีก ก็คือความเชื่อไหม ส่วนเรื่องการพิพากษานั้นเพราะผู้ครองโลกถูกพิพากษาแล้วเราก็คือความเชื่ออีกเพราะพระองค์ตายบนไม้กางเขนเพื่ออะไรครับเพื่อทำลายอำนาจของมารซาตานพระองค์ชนะแล้วที่ไม้กางเขน ถ้าเราเชื่อว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายอำนาจแห่งความตายซึ่งเป็นเหล็กในที่มารซาตานต้องการล่อให้เราทำบาปเพื่อให้เราตายความตายคืออาวุธสุดท้ายแพ้แล้ว ถ้าเราเชื่อว่าพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย มารซาตานก็ถูกพิพากษาแล้ว แปลว่าที่พระวิญญาณลงมา3กรณีคือเรื่องความบาปความชอบธรรมเรื่องการพิพากษา คือเรื่องที่ว่าเราจะต้องเชื่อเชื่อและเชื่อเชื่อในอะไรเชื่อว่าพระเยซูทำเพื่อท่านแล้วและสำเร็จแล้ว ถามนักสกิคนข้างๆแค่เชื่อเองเหรอ
แค่เชื่อเองเหรอ
พยักหน้าบอกเออเด เออ